ปริเฉทที่หก รูปปรมัตถ์ คาถานะคะ สมุทเทสาวิภาคาจะ สมุฏฐานากราปโต ปวัตติกมโตเจติ ปัญจทาตัฏฐสังคโห การแสดงสงเคราะห์ในรูปปริเฉทนี้ พระอนุรุทธาจารย์แสดงเป็นห้าในคือ หนึ่ง รูปสมุทเทสนัย การแสดงรูปโดยสังเขป สอง รูปวิภาคนัย การแสดงรูปโดยพิสดาร สาม รูปสมุฏฐานนัย การแสดงสมุติฐานของรูป สี่ รูปกลาปนัย การแสดงรูปที่เกิดขึ้นเป็นหมวดหมวด ห้า รูปปวัตติกมนัย การแสดงความเกิดขึ้นพร้อมด้วยความดับของรูปตามลำดับ รูปปมรูปปรมัตถ์แท้ สิบแปด รูปมีห้าชื่อ คือ หนึ่ง สภาวะรูป รูปที่มีสภาวะของตนของตน สอง สลักขณะรูป รูปที่มีลักษณะอนิจจทุกขะอนัตตา สาม นิพพานรูป รูปที่เกิดขึ้นจากกรรม จิต อุตุ อาหาร สี่ รูปรูป รูปที่เกิดการเสื่อมสิ้นสลายไป รูปที่มีการเสื่อมสิ้นสลายไปนะคะ ห้า สัมมสนรูป รูปที่พระโยคีบุคคลพิจารณาโดยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาได้ รูปปรมัตถ์เทียมสิบรูปมีห้าชื่อคือ อสภาวรูป รูปที่ไม่มีสภาวะของตนของตน สอง อสลักขณรูป รูปที่ไม่มีลักษณะ อนิจจทุกขะอนัตตา สาม อนิพพานรูป รูปที่ไม่เกิดขึ้นจากกรรมจิตอุตุอาหาร สี่ อรูปรูป รูปที่ไม่มีการเสื่อมสิ้นสลายไป ห้า อสัมมสนรูป รูปที่พระโยคีบุคคลพิจารณาโดยความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ได้ รูปยี่สิบแปดออกเป็นประเภทใหญ่ได้สอง คือ หนึ่ง มหาภูตรูป หมายถึงรูปที่เป็นใหญ่และปรากฏชัด ปรากฏชัดเจนมีสี่ สอง อุปาทายรูป หมายถึงรูปที่อาศัยมหาภูตรูปเกิดมียี่สิบแปด จริงๆแล้วน่าจะเป็นยี่สิบสี่นะคะ ที่จำได้ก็คืออุปาทายรูปอะยี่สิบสี่ มหาภูตรูปสี่ รวมแล้วจะต้องเป็นยี่สิบแปด บางทีหนังสือก็พิมพ์ผิดนะคะ แล้วก็เรามาท่องต่อ เรามาท่องชื่อของมหาภูตรูป มหาภูตรูปหมาย มหาภูตรูปสี่ก็คือปฐวีอาโปเตโชวายโย ปสาทรูปห้าก็คือจักขุโสตะคานะชิวหากายะ วิสยรูปสี่หรือเจ็ดก็คือรูปาสัทธาคันธารสาปฐวีเตโชวายโย ภาวะรูปสองก็คืออิทธิภาวะปุริสภาวะ หทัยรูปหนึ่งก็คือหทัยะ ชีวิตรูปหนึ่งก็คือชีวิตะ อาหารรูปหนึ่งชื่อว่าอาหาระ ปริเฉทรูปหนึ่งนะคะ ชื่อว่าปริเฉทะ กายวิญญัตวจีวิญญัตเรียกว่าวิญญัตติรูปสอง วิการรูปสามก็ ก็คือละหุตามุทุตากัมมัญญตา ลักษณะรูปสี่ก็คืออุปัจจยสันตติชลตาอนิจจตา ตรงนี้เขาเรียกว่า นิพพานรูปสิบแปดนะคะ ส่วนนี้ แล้วก็ส่วนอนิพพานรูปสิบก็คือส่วนตั้งแต่ปริเฉทรูปลงมาเป็นอนิพพานรูปสิบ คำแปลของมหาภูตรูปสี่ก็คือ ปฐวีอาโปเตโชวายโย ปสาทรูปห้าก็คือจักขุโสตะคานะชิวหากายะ วิสยรูปเจ็ดหรือสี่ก็คือรูปาสัทธาคันธารสาโผฏฐพา จริงๆก็คือรูปารมณ์สัทธารมณ์คันธารมณ์รสารมณ์โผฏฐพารมณ์ ภาวะรูปสองคืออิทธิภาวะ ปุริสภาวะ หทัยรูปหนึ่งคือหทัยวัตถุ ชีวิตรูปหนึ่งคือชีวิตินทรีย์ อาหารรูปหนึ่งก็คือกัปพลีการาหาร ปริเฉทรูปหนึ่งคืออากาศธาตุ วิญญัตติรูปสองคือกายวิญญัตวจีวิญญัต วิการรูปสามหรือห้าคือละหุตามุทุตากัมมัญญตา กายกายแล้วก็วจี ลักษณะรูปสี่คืออุปัจจยสันตติชลตาอนิจจตา หนึ่งรูปสมุทเทศนัยการแสดงรูปโดยสังเขป รูปปรมัตถ์ยี่สิบแปดดวงคือมหาภูตรูปสี่ ปสาทรูปห้า วิสยรูปสี่หรือเจ็ด ภาวรูปสอง หทัยรูปหนึ่ง ชีวิตรูปหนึ่ง อาหารรูปหนึ่ง ปริเฉทรูปหนึ่ง วิญญัตติรูปสอง วิการรูปสามหรือห้า ลักษณะรูปสี่ ถ้าเราท่องบ่อยๆก็จะจำแม่นนะคะ ก็คือมหาภูตรูปสี่ก็คือปฐวี อาโปเตโชวายโย ปสาทรูปห้าคือสักจักขุโสตะคานะชิวหากายะ วิสยรูปสี่หรือเจ็ดคือรูปาสัทธาคันธารสาโผฏฐัพพา จริงๆก็คือรูปาสัทธาคันธารสา แล้วก็โผฏฐัพพานี้จะเป็นปฐวีเตโชวายโยโผฏฐัพพา ภาวะรูปสองคืออิทธิภาวะปุริสภาวะหาทยะรูปหนึ่งคือหาทยะ ชีวิตรูปหนึ่งคือชีวิตะอาหารรูปหนึ่งคืออาหาระ ปริเฉทรูปหนึ่งคือปริเฉทะ วิญญัตติรูปสองคือกายวิญญัตวจีวิญญัต วิการรูปสามหรือห้าคือลหุตามุทุตากัมมัญญตา ลักษณะรูปสี่คืออุปัจจยสันตติชลตาอนิจจตา คำแปลหรือว่าองค์ธรรมของรูปยี่สิบแปดนะคะที่เราจะต้องท่องจำ ได้แก่หนึ่งปฐวีได้แก่รูปที่แข็งและอ่อนอาโปได้แก่รูปที่ไหลหรือเกาะกลุ่มสามเตโชก็คือรูปเย็นและร้อนสี่วายโยได้แก่รูปที่หย่อนตึงห้าจักขุประสาทความใสที่สามารถรับรูปารมณ์ได้หกโสตประสาทความใสที่สามารถรับสัทธารมณ์ได้เจ็ดฆานประสาทความใสที่สามารถรับคันธารมณ์ได้แปดชิวหาประสาทความใสที่สามารถรับรสารมณ์ได้เก้ากายประสาทได้แก่ความใสที่สามารถรับโผฏฐัพพารมณ์ได้สิบรูปารมณ์คือสีต่างๆสิบเอ็ดสัทธารมณ์คือเสียงต่างๆสิบสองคันธารมณ์คือกลิ่นต่างๆสิบสามรสารมณ์ได้แก่รสต่างๆสิบสี่โผฏฐัพพารมณ์ได้แก่เย็นร้อนอ่อนแข็งหย่อนตึงสิบห้าอิทธิภาวะรูป อิทธิภาวะแปลว่ารูปที่เป็นเหตุแห่งความเป็นหญิงสิบหกปุริสภาวะได้แก่รูปที่เป็นเหตุแห่งความเป็นชายสิบเจ็ดหทัยะได้แก่รูปที่เกิดอยู่ในหัวใจและเป็นที่อาศัยเกิดของจิตเจตสิกทั้งหลายสิบแปดชีวิตะรูปที่รักษากรรมัชรูปทั้งหลายสิบเก้าอาหาระได้แก่รูปที่ทำให้อาหารชรูปเกิดยี่สิบปริเฉทะอากาศรูปที่ขั้นระหว่างรูปกราบต่อรูปกราบยี่สิบเอ็ดกายวิญญัตได้แก่การเคลื่อนไหวต่างๆของร่างกายยี่สิบสองวจีวิญญัตได้แก่การเคลื่อนไหวต่างๆของวาจายี่สิบสามลหุตาได้แก่ความเบาของนิพพานรูปยี่สิบสี่มุทุตาได้แก่ความอ่อนของนิพพานรูปยี่สิบห้ากัมมัญญตาได้แก่ความควรแก่การงานของนิพพานรูปยี่สิบหกอุปัจจยะได้แก่ความเกิดขึ้นครั้งแรกและเกิดขึ้นครั้งหลังๆจนครบรูป จนครบรูปที่ควรเกิดขึ้น ได้ของนิพพานรูป ยี่สิบเจ็ด สันตติได้แก่ความเกิดขึ้นสืบต่อกันของนิพพานรูปจนถึงตาย ยี่สิบแปด อ้าว มันจะเป็น ยี่สิบเก้า ได้ยังไงเนี่ย ชลตาได้แก่ความแก่ของนิพพานรูป อนิจจตาได้แก่ความดับของนิพพานรูป ตรงนี้มันจะมีสองหรือสี่รูปนะคะ มันจะเป็นย่อกันอยู่นะ ในบทเรียนจะมีเรียนมีสอนนะคะ ให้สอบถามท่านผู้รู้ได้ค่ะ ที่เกิดของรูป ยี่สิบแปด ในร่างกายของสัตว์ มหาภูตรูปสี่ กายประสาท รูปารมณ์ คันธารมณ์ รสารมณ์ โผฏฐัพพารมณ์ ชีวิตินทรีย์ กัปพลีกราหาร อากาสรูป ลักขณะรูปสี่ เกิดได้ เกิดอยู่ในร่างกายทั่วไป สัทธารมณ์ กายวิญญัตวิการรูปสาม เกิดได้ในร่างกายทั่วไป อิทธิภาวะ อิทธิภาวะ ปุริสภาวะ เกิดอยู่ในร่างกายทั่วไปของหญิง ปุริสภาวะ เกิดอยู่ในร่างกายทั่วไปของชาย จักขุประสาท เกิดอยู่ในลูกตา โสตประสาท เกิดอยู่ในรูหู ฆานประสาท เกิดอยู่ในในจมูก ชิวหาประสาท เกิดอยู่ที่ลิ้น หทัยวัตถุ เกิดที่ เกิดอยู่ที่รูปหัวใจ วจีวิญญัตเกิดได้ที่ปากนะคะ